Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแอบส่องไพ่ชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เราจะมาเริ่มในส่วนของการสับไพ่แล้วก็แอบส่องไพ่เขาเลยนะ ขอแอบส่องไพ่หน่อยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ซีเรียน รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกทำงานหนักนะในช่วงนี้นะคะ ทำงานหนักมีเกณฑ์ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะหักหลังชาวราศีพิจิกด้วยนะ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ รู้สึกว่าในช่วงนี้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ ขี้กักคนคนนี้นะ เป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ นะ ไม่ปล่อยไปง่ายๆนะ อ่า ถึงแม้ว่าจะมีแฟนแล้วก็จะกักความสัมพันธ์เอาไว้ พูดคุยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เผื่อเลือกนะคะถ้ามีแฟนแล้วก็จะอยากกักความสัมพันธ์ไว้ เผื่อเลือกเผื่อตัวเองเสียใจจะได้กลับไปคบกับคนที่กักความสัมพันธ์ไว้นะคะ จะเป็นคนขี้น้อยใจขี้หึงนะ คนคนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ขี้หึงมากนะคะ ไพ่ใบต่อมานะ สิบไม้นะคะ เอ่อ นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกนะ ทำงานหนักนะคะ ในช่วงนี้ นะคะ ทำงานหนักเหนื่อยหรือบางคนอาจจะเป็นเสาหลักในครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะมีธุรกิจหน้าที่การงานหลากหลายให้ต้องรับผิดชอบ มีภาระหน้าที่มากนะคะในช่วงนี้ และไพ่ใบนี้นะ ถ้าเป็นความรักนะคะ มันหมายถึงว่า ความรักที่เป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ มันเกือบจะเป็นไปไม่ได้นะจะถ้าจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันก็คงจะ ยังไงยังไงอยู่แต่มันเป็นไปยากนะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จในความรักอยู่นะคะ แต่ชาวราศีพิจิกก็แบกรับความรักนี้ไว้อยู่ประคับประคองความรักครั้งนี้ไว้อยู่ถึงแม้ว่าเป็นมันจะเป็นไปได้ยาก นะคะเออ นะคะ ต่อมานะคะ The Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้นะ มันแสดงถึงว่าชาวราศีพิจิกนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเขาอยู่นะ หรือเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะคะ ชอบเข้าวัดทำวาชอบบริจาคประมาณนี้นะคะ เอ่อ เป็นคนที่ยึดถือประเพณีนะ หรือเขาจะมีเกณฑ์ที่จะได้เข้าพิธีอะไรที่มันได้เกี่ยวกับศาสนา นะคะ อ่า อาจจะมีพิธีบวชหรือว่าอาจจะมีพิธีแต่งงานพิธีสงฆ์นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ในชีวิตของเขานะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบดาบนะ รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีคนคอยหักหลังคุณ นะ หรือว่าจ้องจะหักหลังคุณนะ ชาวราศีพิจิกนะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวด้วยซ้ำไปนะ ที่คุณ ไว้เนื้อเชื่อใจนะ คนใกล้ตัวร้ายที่สุดนะคะ ประมาณนั้นนะ เอ่อ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะ ชาวราศีพิจิกรู้สึกว่าเจ็บหนักนะ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ยาก นะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะแบกรับความรู้สึกนั้นไว้อยู่ นะคะ พยายามที่จะประคับประคองความรักนั้นไว้อยู่ และแถมเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงอีก ขี้กักความสัมพันธ์อีก นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าจะมีคนหักหลังเขานะ ไม่ว่าจะในเรื่องการงานหรือว่าในเรื่องของธุรกิจนะคะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการแทงข้างหลังกัน นะคะ เอ่อ ในเรื่องของความรักด้วยนะ ขอให้ระวังด้วยนะคะ The High Priestess นะคะ นั่นเป็นราชินีแห่งเงามืดนะคะ เอ่อ คนคนนี้นะ เป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ ผิวพรรณผ่องใส นะคะ เป็นคนหน้าตาดีพอสมควรนะคะ แล้วคนคนนี้นะ เป็นคนที่อารมณ์อาจจะอ่อนไหวง่ายนะคะ ขี้น้อยใจหน่อยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามา เอ่อ เหมือนเป็นเงา เหมือนเป็นเงามืดให้กับชาวราศีพิจิก พูดง่ายๆก็คือ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ กับคนคนนี้ที่บอกไปแล้วเป็นบุคลิกของคนที่จะเข้ามาเป็นรักซ้อนให้กับชาวราศีพิจิก นะ จะเป็นบุคลิกที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะมาขอขยายไพ่แบบให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เราจะขอขยายไพ่สี่เหรียญนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะ มันมีความหมายที่แสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีพิจิกนะ เออ ถ้าเขาเคยทำสิ่งดีๆกับใครนะคะ สิ่งดีๆนั้นจะตอบกลับคืนมาหาเขานะคะ แต่ถ้าใคร แต่ถ้าชาวราศีพิจิกนะ เคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับใครไว้นะคะ กรรมนั้นมันจะตามสนองนะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นไปในทำนองของความรัก นะ เหมือนชาวราศีพิจิกเคยนอกใจคนรัก เคยมีการคบซ้อนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ พอวันหนึ่งนะคะ กรรมมันจะตามสนองในสิ่งที่คุณเคยทำให้คนรักเจ็บปวด นะคะ หรือทำให้คนรักของคุณเสียความรู้สึกนะ ความรู้สึกนั้นจะตามมาหลอกหลอนชาวราศีพิจิก นะคะ เออ มันเป็นกฎแห่งกรรมนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ต่อมาเราขอขยายไพ่สิบไม้เนาะว่าเขาแบกรับภาระอะไรอยู่ในช่วงนี้ แบกรับภาระในเรื่องของการทำงาน แต่ก็แบกรับภาระในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันเป็นความสัมพันธ์รักครั้งแรกของชาวราศีพิจิกด้วยซ้ำไปนะ กับคนคนนี้นะ ที่เป็นหกถ้วยนะคะ เป็น มิตรไมตรีด้วยกันนะคะ มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีกันกับคนคนนี้นะคะ มีความผูกพันกันทางด้านระยะเวลานะคะ เอ่อ คนคนนี้นะ สำหรับชาวราศีพิจิกแล้วเขาเป็นคนที่มีความสำคัญกับความรู้สึกของชาวราศีพิจิกมากนะคะ มันเหมือนเป็นความรักครั้งแรกนะ ที่ชาวราศีพิจิก เอ่อ ไม่สามารถลืมได้นะคะ เอ่อ มันคุณก็ยังมีความรู้สึกที่ รู้สึกได้นะว่าชาวราศีพิจิกไม่สามารถลืมรักครั้งเก่าหรือรักครั้งแรกของเขาได้นะคะ เขาก็ยังมีความ เอื้ออาทรนะคะ มีการ ติดต่อสื่อสาร มีการพูดคุยกับความรักครั้งแรกของเขาอยู่นะคะ เขาก็นะ สำหรับรักครั้งแรกสำหรับบางคนมันก็ลืมยากใช่ไหม ต่อมานะคะ The Hierophant นะ เราจะมาขอขยายไพ่เลยนะ โอ้โห สามดาบนะคะ ชาวราศีพิจิกมีรักสามเศร้าจริงๆด้วย มีความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ นะคะ มีคนในความลับนะ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ คนคนนี้นะถึงแม้จะมาทีหลัง แต่ชาวราศี พิจิกนะ ก็รู้สึกดีๆ รู้สึกรัก เหมือนกันนะคะ จึงไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่สามารถที่จะทำให้คนรัก เอ่อ คนที่มาก่อนนั้นเสียใจได้ หรือทำให้คนที่มาทีหลังเสียใจได้ ก็มันรักเท่าๆกันนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ นะ ตัวเขาเองเขามีความเจ็บปวดใจนะ เขารู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เขาทำให้ คนรักของเขาต้อง เสียความรู้สึก หรือว่าตัวเขาลึกๆเอง เขารู้สึกผิดนะ กับสิ่งที่เขาทำในครั้งนี้นะคะ มีรักสามเศร้าเข้ามานะคะ แต่เขาห้ามใจเขาไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าความรัก ครั้งนี้นะ มันเหมือนเป็นกฎแห่งกรรมนะ Wheel of Fortune ทำให้เขาสองคนได้มาเจอกันนะคะ ทำให้มันจะต้องมี ความรู้สึกแบบรู้สึกผิดตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณอย่าคิดว่าเขาไม่รู้สึกผิดนะ ชาวราศีพิจิกเขารู้สึกผิดนะ แต่มันเป็นเวรกรรมที่เขาสองคนจะต้องมาเจอกันในช่วงเวลาเวลาสั้นๆ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ พอเขาใช้กรรมหรือใช้อะไรร่วมกันหมดสิ้นแล้ว ความรักครั้งนี้มันก็จะจางหายไปเองนะคะ ในช่วงนี้เขาก็ เจ็บปวดกับรักสามเศร้าไปก่อนนะคะ ต่อมาเราขอขยายไพ่สิบดาบเนาะ Justice นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ เป็นตัวตั้งตัวตี ของคนที่เคารพสิทธิ มนุษยธรรมนะคะ เคารพในความเท่าเทียมกันของคนนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ รักสามเศร้า หรือว่ากักความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวเขานะ เขาเป็นคนที่ชอบความถูกต้องนะ แต่ความถูกต้องนั้นเหมือนจะขัดแย้งกับรักสามเศร้าที่เขามีในตอนนี้ นะคะ อ่า เอ่อ ภายในใจลึกๆเขารู้สึกผิดนะคะ ที่ทำแบบนั้นกับคนรัก นะ แต่เขาก็ห้ามใจเขาไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นเวรกรรมที่เขาสองคนจะต้องมาเจอกัน นะคะ อ่า โอเค เราขอขยายไพ่ The High Priestess นะคะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ ชาวราศีพิจิกนะมีความเป็นพ่อหรือว่ามีความเป็นแม่สูงมากนะ ในตัวนะคะ จะเป็นคนที่ชอบบงการนะคะเป็นคนที่เจ้าจี้เจ้าการชอบสั่งนู่นสั่งนี่ นะคะกับคนรักหรือใครก็ตามนะคะก็เพราะว่าอยากให้คนนั้นได้ดีนะคะคนคนนี้เป็นคนพูดตรงด้วยนะชาวราศีพิจิกนะคะ อืมเป็นคนพูดตรงๆคิดยังไงพูดอย่างนั้นนะคะคิดยังไงก็ทำตามที่ตัวเองคิดเลย นะคะ อืมโอเคเราขอสรุปไพ่ให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ห้าเหรียญ Judgment Page of Swords นะคะ มาดูที่ไพ่สรุปไพ่ใบแรกก็คือได้ห้าเหรียญนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกเองนะในช่วงนี้เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว นะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะมีแฟนหรือมีรักสามเศร้าอะไรก็ตามแต่ในใจลึกๆแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งด้วยซ้ำไปนะคะ อืม รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะเหมือนแบกรับภาระอะไรต่างๆเหมือนแบกรับความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายให้ใครรู้ได้นะคะ เอ่อมันอาจจะเป็นเรื่องหนักใจในเรื่องของความรักนะคะที่ไม่สามารถบอกใครได้เป็นความรักที่ต้องปิดไว้ ประมาณนั้นนะคะ Jasmine นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ จะมีการสร้างข้อตกลงร่วมกันกับคนรักนะ หรือจะมีการตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งร่วมกัน นะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นพัฒนาขึ้นไป นะคะหรือ เอ่อมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นมันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะกับคนรักนะคะ ต่อมานะคะ Page of Swords นะคะช้ำสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วนะ เอ่อ เขาเป็นคนที่ดื้อนะ เป็นคนที่ดื้อหัวรั้นนะคะสำหรับคนนี้เอาแต่ใจตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะถ้าคิดว่าตัวเองถูกแล้วเขาก็จะทำสิ่งที่เขาคิดว่าถูกแล้ว นะคะเออเขาจะทำตามสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขามั่นใจเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วคนคนนี้นะเป็นคนที่มีนิสัยแบบเด็กๆด้วยแหละนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ